สนุกกันต่อกับพวกเราก็แล้วกันจ้า บาทพร้อมถ้วยรางวัล และรองชนะเลิศอันดับสองจะได้รับทุนการศึกษาจำนวน ห้าพัน บาทพร้อมถ้วยรางวัลค่ะ
ได้เลยครับนะฮะเชิญเลยครับ
เชิญเลยค่ะหมายเลขสิบสองเชิญเลยลูก เชิญเลยค่ะ
เชิญเลยครับ นะครับในการเข้าร่วมประกวดนะครับหนูน้อยนพมาศ
ค่ะ ด้านหลังเวทีนะคะ ซึ่งทางเทศบาลเมืองกันทรลักษ์
อันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทางเทศบาล เมืองกันทรลักษ์ที่ได้สนับสนุนกิจกรรมดีๆนะครับสำหรับเยาวชนชาวอำเภอกันทรลักษ์เรานะครับ
ค่ะ ค่ะ และทาน เหมือนเหมือนคร่ำวอดเหมือนเป็นนางงามเดินสาย
เหมือนเป็นนางงามมืออาชีพนะฮะ
ใช่เลยค่ะ ดูสิคะ ดูการเดิน ดูท่วงท่า
ลักษ์ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับ ขอเสียงปรบมือดังๆนะครับเป็นกำลังใจให้กับน้องๆผู้เข้ารอบทั้งสามท่านด้วยครับ นะฮะ
คะ
ไอโฟนค่ะ
โอนชื่อจริงค่ะ
เด็กหญิงกาศิยานีบุตามาค่ะ
ใครส่งเข้าประกวดคะ ใครเอ่ย บริษัทกำลังดีส่งเข้าประกวดค่ะ คนที่สองค่ะ คุณครูขอให้
ประถมศึกษาปีที่หก โรงเรียนอนุบาลดำรงราชานุสรณ์
ครับสำหรับผลการประกวดอย่างเป็นทางการมาถึง
ค่ะ อันนี้ประกวดประกาศแน่ค่ะ
ประกาศได้แล้วครับนะฮะ
เพราะท่านจะจำดิฉันไปอีกหลายปีเลยค่ะตอนนี้ เอาละค่ะ หมายเลขสาม หมายเลขสิบสอง และหมายเลขยี่สิบค่ะ ขออนุญาตประกาศรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองค่ะ จะได้รับทุนการศึกษา ห้าพัน บาท พร้อมถ้วยรางวัลค่ะ รองชนะเลิศอันดับสองได้แก่ หมายเลข
ตื่นเต้นนะ
หมายเลขสิบสองค่ะ
หมายเลขสิบสองครับนะฮะ นะฮะ ครับขอเรียนเชิญนะครับ